นมัสเตจาก ประเทศอินเดียนะครับ เมืองนิวเดลี ตอนนี้ผมอยู่ข้างถนนนะครับ จราจรกำลังคับคั่งนะครับ มีเพื่อนๆขอมาว่าให้ถ่ายห้องน้ำ ที่อินเดียให้ดูนะครับ วันนี้ผมเจอห้องน้ำที่ เป็นห้องน้ำสาธารณะ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีห้องส้วมหรือเปล่าหรือมีแต่โถฉี่นะครับ ต้องปิดจมูกหน่อยนะครับ โอ้ กลิ่นทุเรศสุดๆนะครับโอ้ กลิ่นหนักมากนะ ไม่ได้มีโถนะครับ โอ้ย แทบจะอ้วกเลยนะขนาดปิดจมูกมันยังแทงเข้าไปนะฮะ มันยังกระทุ้งเข้าไปจนได้นะฮะโอ้โหแสบลงในคอเลยอะ ตรงนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปมาฉี่ตรงนี้นะเป็นผู้ชายครับ ก็มันไม่ได้มีสำหรับผู้หญิงนะครับ อินเดียเรื่องห้องน้ำตอนนี้มีปัญหามากๆนะ บางบ้านไม่มีห้องน้ำใช้ด้วยซ้ำนะครับ รัฐบาลก็ รณรงค์ให้แต่ละบ้านมีห้องน้ำนะครับเพราะว่าผู้หญิงนี่ลำบากมาก ปวดหนักปวดเบาต้องออกไปชายป่าชายทุ่งครับ ต้อง พกน้ำไปด้วยนะครับ โอ้ แทบอ้วกนะครับ เดี๋ยวดูวันที่ต่อไปนะครับ เพราะมันห้องน้ำแบบนี้จะมีเกือบ ทุกซอยใน นิวเดลีนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้บ้างครับโถสูงมากครับ อยู่กลางสามแยกนะครับ โอ้เรื่องกลิ่นเรื่องความสกปรกไม่ต้องพูดถึงครับ เจอป้ายรถเมล์โดยสารนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้หน่อยนะครับ วิดีโอ
Video. Okay, okay, thank you, thank you.
โอ เค <laughs> น้องๆชาวอินเดียนะครับ ให้ผมช่วย ถ่าย
India first time.
<laughs>
Bus, okay.
โอเค บ๊ายบาย
Photograph is 100 rupees.
<laughs>
Photograph is 100 rupees. Photograph is 100 rupees. No, no, no.
Hello, channel name, channel name. This channel name.
เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปเข้าห้องน้ำ ของเอกชนดูนะครับว่า ความสะอาดบริการอะไรเป็นยังไงบ้างนะ ดูว่าราคาเท่าไหร่ โซนนี้จะเป็นโซนใจกลาง ที่นักท่องเที่ยวเดินกันเยอะๆนะครับ คล้ายๆถนนคนเดินประมาณนั้นครับ ตอนนี้ผมใกล้ถึงห้องน้ำของเอกชนแล้วนะครับ คนเยอะมากครับซอยนี้ โอ้ บีบแตรตลอดเวลา เดินไปผมก็ระแวงหลังทั้งรถทั้งคนครับ พวกคนมิจฉาชีพเยอะมากเลยจริงๆอินเดีย ทั้งมิจฉาชีพทั้งคนแบบมาหาผลประโยชน์นะครับประมาณนั้น เสนอ สารพัดอย่างให้เรา เขาช่วยได้ทั้งหมดนะ ตอนนี้กำลังจะถึงอยู่นะครับ ถึงแล้วครับห้องน้ำเอกชนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้เป็นห้องน้ำเอกชนนะครับ10 รูปีนะครับ เดี๋ยวมาลองมะพร้าวนะ มะพร้าวอินเดีย How much? How much?
Oh, Deepavali gift. 1140, 170 rupees.
70 rupee.
Yes.
โอเค
Deepavali के gift में दे दो 21 रुपए।
น้ำออกจืดๆนะ ถ้ามีคนตามมาคุยกับเราตลอดเลยนะผมต้องเดินเร็วเนี่ยมาจอดอยู่ที่ มีตำรวจประจำการนะฮะ เข้ามาคุยประมาณว่า คุณต้องการสิ่งใด รอยสักคุณสวยนะอะไรเงี้ยเริ่มจากรอยสักก่อน เริ่มคุยกับเราก่อนแล้วก็ เขามาเป็นแก๊งนะครับมีจับคู่ผมเห็นแล้วจับคู่เลย แล้วก็ พยายามจะ ชวนเราไปนู่นไปนี่นะครับทั้ง สูบกัญชาทั้ง พาไปนวด หลายรูปแบบนะพาไปซื้อของอะไรเงี้ย เราหน้าตาน่ากลัวมากนะ ผมต้องมายืนอยู่ที่ ตำรวจ ที่คอยสอดส่องดูแลอยู่บริเวณนี้นะ พอผมมาจอดตรงนี้เขาก็ไปนะครับผมมาหยุดอยู่ตรงนี้ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะเขาจะเข้ามาวุ่นวายนะถ้าเราเดินคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนต่างประเทศนะครับ คอยเรียกตลอดนะ บางทีก็สะกิดก็มีนะฮะสะกิด ย่านนี้ทั้งย่านนะครับ พวกมิจฉาชีพจะอยู่เยอะย่านนี้ คนดีก็มีครับแต่มิจฉาชีพเยอะชิบเป่งเลยครับ ผมต้องมองดีๆนะ อันตรายนะมาคนเดียว บางคนก็ ออกแนวอารมณ์เสียนะครับถ้าเราไม่ทำตามที่เขาร้องขอนะครับ นี่เป็นห้องน้ำสาธารณะ อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ในย่านแหล่งท่องเที่ยวดูครับแล้วกลิ่น เหม็นกระจายออกมา ผมต้องระวังตัวค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ร้อนไม่หมดนะครับอินเดียเนี่ย มิตรเยอะครับ มิตรเยอะจริงๆ ระหว่างเจองูกับเจอแขกให้เลือกตีแขกไว้ก่อนนะ โอเคครับไว้เจอกัน คลิปต่อไป ขอบคุณเพื่อนติดตามแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆครับขอบคุณครับ